สวัสดีค่ะ บลจ.กรุงศรีขอนำเสนอกองทุน KFGBRANSSF แล้วก็ KFGBRANRMF นะคะ สำหรับตัวความน่าสนใจของกองนี้เองอะค่ะก็แน่นอนว่าหลังจากนี้อะค่ะเศรษฐกิจมีแนวโน้มชะลอตัวตลาดอาจจะมีความผันผวน เพราะฉะนั้นตัวที่จะ outperform อะค่ะในมุมมองของตัว global fund manager เองเขาก็มองว่าตัวที่เป็น high quality earning อะค่ะก็มีแนวโน้มที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่าในส่วนของตัว low quality earning นะคะ อันนี้ก็เป็นผลสำรวจจากตัว global fund manager นะคะของทาง Bank of America Merrill Lynch นะคะ ซึ่งสำหรับตัวกองทุน KFGBRANSSF แล้วก็ RMF ของเราเองเนี่ยก็มีการลงทุนในตัวกองทุนหลักก็คือ Morgan Stanley นะคะ Investment Fund Global Brand Fund นะคะ ซึ่งสำหรับตัวกองนี้เองอะค่ะก็เรียกได้ว่าคำว่าแบรนด์ของเขาเนี่ยจะไม่ใช่แบรนด์เนมแต่ว่าเป็นแบรนด์ loyalty นะคะที่ลูกค้ามีความผูกพันในแบรนด์ซื้อแล้วแล้วก็ซื้ออีกนะคะทำให้บริษัทที่เราลงทุนเนี่ยสามารถที่จะมี pricing power มีอำนาจในการกำหนดราคา สามารถตั้งราคาที่สูงได้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าตัว gross margin ของบริษัทที่เราลงทุนในพอร์ตเนี่ยสูงกว่าภาพตลาดโดยรวม แล้วก็บริษัทที่เราลงทุนเนี่ยก็มักจะเป็นบริษัทที่มีสินค้าแล้วก็บริการที่ผู้บริโภคเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ใช้อย่างสม่ำเสมอค่ะ สำหรับตัว sector นะคะที่ลงทุนนะคะสี่ sector ที่มีอันดับสูงที่สุดนะคะก็คือจะเป็น Information Technology นะคะ Financial Consumer Staple แล้วก็ Healthcare นะคะสำหรับ tech ของกองทุนนี้เองเนี่ยจะไม่ได้ลง tech แบบอินเทอร์เน็ตที่เป็น tech แบบซิ่งๆนะคะแต่ว่า tech ของกองทุนนี้ที่เขาลงในการที่เขาคัดเลือกหุ้นเนี่ยเขาจะเลือกลงทุนในส่วนของตัวบริษัทที่เป็น tech แบบซอฟต์แวร์ เพราะว่ามันจะมี concept ในเรื่องของตัวการสร้างรายได้อย่างสม่ำเสมอ มี earning ที่มั่นคงนะคะ ยกตัวอย่างก็คือตัว Microsoft นะคะ ถ้าเราจำกันได้ช่วงที่เกิดโควิดนะคะ ตอนนั้นเองเนี่ยมีการปิดเมือง เพราะฉะนั้นหลาย ๆ บริษัทเนี่ยก็เรียกได้ว่า business มันถูก interrupt นะคะ อาจจะไม่มีรายได้ไม่มี earning นะคะ แต่ว่าสำหรับตัว Microsoft เองเนี่ยเขาก็มีรายได้อย่างสม่ำเสมอจากค่าสมาชิกค่า subscription นะคะของลูกค้าที่มีการจ่ายให้เขาหรืออย่าง consumer staple เอง อันนี้ก็จะเป็น concept ตรงตามตัวเลยนะคะ สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าต้องกินต้องใช้ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะมีความผันผวนยังไง เศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ว่าผู้บริโภคเองก็ยังต้องมีการใช้ในส่วนของสินค้าจำเป็นเหล่านี้นะคะ เวลาเศรษฐกิจไม่ดีคนอาจจะไปลดการใช้จ่ายในส่วนของตัวค่าใช้จ่ายอื่นๆ แต่อย่างน้อยสินค้าอุปโภคบริโภคก็ยังคงเป็นสินค้าที่ผู้บริโภคเนี่ยยังมีการใช้อย่างเสมอ ในส่วนของตัว healthcare เองนะคะ กองนี้จะไม่ได้ลงบริษัทที่เป็นในลักษณะของตัว biotech หรือว่าบริษัทที่คิดค้นยาใหม่ๆ เพราะว่า มันก็จะมีความไม่แน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดว่ายามัน success เนี่ยก็รายได้ก็อาจจะเยอะมากๆเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามัน fail เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าขาดทุนเยอะมากๆ กองทุนนี้คอนเซปต์ของเขาก็จะเลือกลงในบริษัทที่สามารถที่จะสร้างรายได้แล้วก็กำไรอย่างสม่ำเสมอในกลุ่ม Healthcare เนี่ยเขาก็จะเลือกบริษัทที่ทำในลักษณะตัวเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ อย่างตัวบริษัทน้ำยาล้างไตเป็นต้นค่ะสำหรับตัวพอร์ตการลงทุนนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีการกระจายการลงทุนในหลากหลายภูมิภาคนะคะ ถ้าเราดูในแง่ของตัวแหล่งที่มาของรายได้นะคะ ก็จะมีทั้งอเมริกานะคะ ยุโรป แล้วก็ภูมิภาคเอเชีย แล้วก็ emerging market ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราดูในลักษณะของตัว breakdown ตัวรายได้ generate ราย region นะคะสำหรับตัวภาพของตัวภาพนี้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของกองทุนนะคะ ด้วย character ที่เราเรียนไปว่า เอ่อ earning ต้องมีความสม่ำเสมอในการสร้างรายได้แล้วก็ตัวผลกำไรนะคะ ในช่วงที่ตลาดเองมีความผันผวนหรือว่าเศรษฐกิจชะลอตัวอย่างช่วงปี สองพันแปด สองพันเก้า หรือว่าช่วงโควิดปี สองพันยี่สิบ เนี่ย earning ของตัวตลาดหุ้นโลกซึ่งเป็นเส้นสีฟ้าค่ะ ถูกปรับลดคาดการณ์ลงค่อนข้างมากรวมถึงในช่วงโควิดด้วยกองทุนของเราเองกอง Global Brand ซึ่งเป็นเส้นสีน้ำเงินนะคะ ก็แน่นอนว่าโลกถูก revise down เราก็คงหนีไม่พ้นนะคะ แต่ว่า pace ของการ downward revision ของ earning ของกองทุนเองก็จะน้อยกว่าในส่วนของตัวภาพตลาดโดยรวมนะคะ ด้วยคอนเซปต์กองในการคัดเลือกหุ้นอย่างที่เราเรียนไปนะคะในช่วงที่ตลาดมีการปรับตัวลดลงนะคะ แท่งสีฟ้าเองเนี่ยกองเองเนี่ยก็มักจะปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาดนะคะ เพราะว่ามันเป็น character ของ defensive quality แต่ว่าในช่วงที่ตลาดขาขึ้นเองกองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกับตลาดนะคะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ยังมีแนวโน้มที่น่าจะสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับนักลงทุนได้ outperform ตลาดหุ้นโลกในระยะยาวค่ะในส่วนของตัวภาพนี้จะเป็นตัว performance ของตัวกองทุนหลักนะคะ เทียบกับ benchmark ซึ่งเป็นตัวตลาดหุ้นโลกนะคะ กองทุนหลักจะเป็นแท่งสีเหลืองนะคะ สีน้ำตาลเองจะเป็นตัวตลาดหุ้นโลกค่ะสำหรับตัวรายละเอียดกองทุนนะคะ KFGBRANSSF แล้วก็ RMF นะคะ จะมีการลงทุนในกองทุนหลักกองเดียวกันนะคะ ของ Morgan Stanley นะคะ Global Brand Fund นะคะนโยบายการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเองเนี่ยทั้งสองกองนะคะ ก็จดไว้เป็นตามดุลยพินิจของผู้จัดการกองทุน แต่ว่าโดยปกติจะมีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบของมูลค่าเงินลงทุนในต่างประเทศนะคะ เอส เอส เอฟ นะคะมีนโยบายจ่ายปันผล RMF ไม่มีนโยบายจ่ายปันผลนะคะ ลงทุนขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทนะคะ Front End ไม่มีนะคะ แล้วก็ Management Fee เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้าห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะเราก็เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีแล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่านักลงทุนท่านไหนที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิ์นะคะลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีนะคะก็วันนี้ก็อย่างที่เราเกริ่นไปนะคะเราก็ทาง เค แซม ก็มีตัวกองทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศหรือว่าตัวกองทุนหุ้นโลกนะคะมาแนะนำนะคะก็อย่าอย่าลืมใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีนะคะแล้วก็ลงทุนเพื่อสร้างการเติบโตของพอร์ตไปด้วยกันค่ะ